สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้าจ้ะมาเจอกันกับงานกระโปรงยีนจ้าลูกค้าค่ะ สเปคที่สังคามแบบว่าหายากโทษทีนะ เมื่อกี้ระบบเสียงไม่ดูดนะคะ ขอเปลี่ยนโทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงไหมลูก ยินเสียงไหม โอเคจ้ะมาแล้วลูกค้าค่ะอ่ะอ่าตัวนี้เรียกว่ากระโปรงยีนมียาวสั้นรวมกันลูกค้าคะจ้ะอย่างนั้นมาเทคพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นงานเกรดเออย่างนั้นลูกค้าไม่ต้องเอ่อกลัวว่าเปื้อนไหมขาดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวจ้ะลูกค้ามาเตะพร้อมกันจ้ะอ่ะมาเปิดเลย สวยมากลูกค้าจ้ะนี่ค่ะ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็หนึ่งกระสอบได้จำนวนกี่ตัว ประมาณกี่ตัวกระโปรงยีนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอาจจะได้สองร้อยกว่าตัวนะพอ ได้ไหมอืมสองร้อยกว่าตัว ลืมแล้ว เพราะว่าปกติก็ตัวนี้ลูกค้าเอาไปซ้ำจ้ะเอาไปซ้ำนะคะ ลูกค้าอาจจะนั้นมาเช็คอีกที สังค่าหายากเหมือนกันอันนี้เพิ่งจะมีสต็อกลูกค้าค่ะ เพิ่งจะมีสต็อกเองค่ะจ้ะอย่างนั้นเดือนเดือนเดือนหนึ่งเดือนสองนี้ถึงเวลาขายแล้วนะอืมจะเริ่มเอามารีวิวใหม่ให้ลูกค้าดูนะจ้ะเรื่องแบรนด์มีเทียบจ้ะลูกค้าไม่ต้องกลัวจ้ะสั้นยาวรวมกันจ้ะลูกค้าค่ะนี่นะสั้นยาวรวมกันอย่างนี้ค่ะ สวยข้างหลังก็มีแบบนี้ด้วยนะคะอืมสะอาด แล้วก็มีสีก็ผสมกันมาด้วยนะคะเออประมาณนี้ลูกค้าจ้ะนี่ค่ะอันนี้สีก็มาด้วยนะเนื้อผ้ากระตอนไฟชั้นด้วยนะคะพี่อ่านี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ้ะลูกค้าเช็คได้สังค้าไม่มีเยอะ ตัวนี้หนึ่งตู้ของเคเนอร์หนึ่งตู้ของเคเนอร์มีแค่สี่หาลูกเท่านั้นไม่มีเยอะจ้ะแต่นี่แม้กันสต็อกได้กี่ลูกได้เนี่ยหน้าหนาวก็ไม่ได้ขายยังไม่ได้ขาย
ห้าลูก
มีสต็อกห้าลูกเองไม่มีเยอะสั้นรวมยาวพอตัวนี้สั้นรวมยาวค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะจ้ะนี่สั้นๆอย่างนี้เข้ามานะผสมกัน ราคาดีค่ะนูไฮโปเดือนนี้นะจ้ะห้าลูกเป็นเนินนะห้าลูกเท่านั้นนะคะจ้ะโปรทลาราคาเท่าไหร่ดีปอ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์ในหน้าเพจจ้ะเดี๋ยวพิมพ์ในหน้าเพจนะคะ สวยสั้นยาวนี่สวยค่ะ รีวิวแมริตฟรีให้ด้วยเดี๋ยวทำไปให้ด้วย เออทำไปให้แม่หน่อยลูก เอาไปมาทำให้แม่หน่อย ซาร่านะ เออเดี๋ยวเลนไปให้ด้วยสะอาด ถ้าเลนไปไปสะอาดนะไอ้ค่ะพี่สวยค่ะ สะอาดค่ะ นี่ค่ะอันนี้รีวายด้วยค่ะกระดุมมุกด้วย ค่ะ มา สวยค่ะ โอเคป่ะ สะอาดนะมา
หมดขึ้น
สวย
หมดขึ้น
อืม นี่ค่ะ สวยจ้ะลูกไม่ไม่ปิดกระดุมไม่เป็นใช่ไหมปิดกระดุมนี่ง่ายมากทำไมไม่ไม่ชอบปิดเลยลูก ปิดให้สะอาดมา นี่ปิดอย่างนี้ ทำไมปิดไม่เป็นเลย นี่สวยจ้ะ สันอย่างนี้ก็มานะอืม นี่สันอย่างนี้ก็มา
ให้สุโกแล้ว
สันอย่างนี้ก็มา
สั้นรวมยาว
ใช่แล้วก็สีประตุมนี่ค่ะ สวย จะถ้าไม่ปิดกระดุมก็ดูยากลูกในสันก็มานะผสมกันอย่างนี้ค่ะพี่จ้ะ สนใจถักอินบอกได้ค่ะมีหากระสอบนะ โปรแค่หากระสอบเท่านั้นค่ะพ่อ โปรแค่หากระสอบนะคะไม่มีอีก หนึ่งตู้คงคีเนอร์มีน้อยมากค่ะพี่สวยนะคะ ยาวสั้นรวมกันค่ะ ยาวสั้นรวมกันจ้ะลูกค้า
จริงสวยนะ
ใช่อันนี้เป็นป้ายยงจริง ไม่ตัวนี้ก็ถูกป้ายก็เสมอเสมอกันให้พอ จ้ะเสมอเสมอกันยาวสั้นรวมกันกระโปรงยีนนี่สวย โอ้ย ยาวเกินแล้วมั้งอีราเอ้ย นี่สวย นะคะ ยาวเกินแล้วมั้งอีรา ใส่ต้นไหนไม่รู้เรื่องเลยอีราเนี่ย ตายแล้ว ก็ไม่บอกไม่อะไรอีกนะเงียบเงียบอยู่นั่นแหละ นี่อันนี้แบบสั่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ให้น้องใส่ปลายลองดูนะ ประมาณไหนจ้ะ เดี๋ยวให้น้องใส่ปลายให้ดูนะลูกค้าแล้วก็มีปันสีซี่ หรือว่าเออ ปันเหนือผ้าเออปันสีสีนึงหรือว่าเนื้อผ้านะผสมกันมาด้วยค่ะ อืม เดี๋ยวนับจำนวนให้ให้ชัดเจนว่าหนึ่งกระสอบมีประมาณกี่ตัวเนาะ จ้ะ นี่ค่ะยาวสั้นกลับกัน ค่ะ นี่ค่ะ สไตล์แต่งคาดเอ้ยสไตล์เออเรียบเรียบเอ้ยผสมกัน ค่ะ ถ้าลูกค้าชอบเป็นเนื้อผ้าก็มีนะเนื้อผ้ากับตนนะ ยาวรวมสั้นเหมือนกันมี จ้ะเนื้อผ้ากระต้นก็มีอันนี้เป็นเนื้อผ้ายินอันนี้เรียกว่าเนื้อผ้ายินล้วนค่ะอืมมีสองอย่างลูกค้ามีสองอย่างนะอันนี้เนื้อผ้ายินกระโปรงยินแล้วก็กระโปรงเนื้อผ้ายาวรวมสั้นมีเหมือนกันนะคะอีกปลายหนึ่งค่ะสวยอ่ะมาทำปลายเรียบร้อยนะอันนี้ยังไม่ได้รีดนะฟรีรีดให้พร้อมจ้ะลูกค้าฟรีรีดให้พร้อมนะอืมเดี๋ยวรีดแล้วสวยกว่าเดิมอันนี้ทำไปเรียบร้อยทำไปให้ด้วยนะอืมเล่นไปให้ด้วยนะคะพี่เออยางสะอาดค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะสะอาดมากนะคะนี่อืมสวยนี่นะเยอะเนี่ยแต่สองร้อยไปสามร้อยแล้วมั้งลืมแล้วไม่เคยเปิดเพราะว่าลูกค้าปกติค่ะเขาซื้อซ้ำอ่ะอืมเวลามาเขาก็เอาไปไม่ได้รีวิว <laughs> อันนี้มีสต็อปเดือนนี้เท่านั้นเดือนหน้าไม่มีของแล้วค่ะเพราะว่าสต็อปที่ของมีนี้คือเดือนหนึ่งลูกค้ากำลังขายหน้าหนาวอยู่ <laughs> ยังไม่หมดใครเป็นฟิตเตอร์เอ่ยอะไรเอ่ยนะเออยังไม่หมดเวลาขายอืมดังนั้นไม่มีทีลงอันนี้เดี๋ยวจ้าเนี่ยกาต้นล้วนมีสั้นรวมยาวจะทักมาได้เนี่ยสวยไส้ของเขาดีมากค่ะเนี่ยเซ็กซี่อย่างนี้ก็มาจ้ะมีเป็นกระโปรงสั้นกระโปรงแบบสามส่วนกระโปรงห้าส่วนกระโปรงแปดส่วนยาวเลยนะผสมกันคละกันไปเลยนะอันนี้เป็นเนื้อผ้ายินนะโอเคจ้ะคละคละกันอย่างนี้ราคาดีมากลูกค้าราคาดีจ้ะสวยอันนี้เป็นเทคด้วยค่ะแบบนี้ก็มาจ้ะเนี่ยเรียบเรียบอย่างนี้ก็มากระเป๋าเยอะก็มานะคะมีกระดุมอย่างนี้ก็มาจ้ะเออยินนี้เออขายดีนะเพราะว่าอันนี้เป็นสไตล์แฟชั่นจ้ะสไตล์แฟชั่นสั้นๆนี่ก็แบบแบรนด์เนมยี่ห้ออะไรอย่างนี้นะคะผสมกันค่ะลูกค้าสะอาดจ้ะนี่ค่ะนี่ประมาณนี้ค่ะสวย งานสะอาดปีเซตอนว่าตัวนี้เป็นงานเกรด เอ นะ งานสะอาดลูกค้า นะ จากงานของเขาสะอาด อืม สะอาดมาก ไม่ต้องกลัวเรื่องเปื้อนเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะเอออาจจะมีประหลาดละตัวละตัว แต่ส่วนมากคือเป็นงานเออ สะอาด นะคะอืมสะอาด ตัวคือแบบว่าไม่มีเปื้อนไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะบางตัวที่เปื้อน มีละนิดละน้อย แต่เปอร์เซ็นต์ที่สวยไม่มีเปื้อนไม่มีขาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบเลยสวย เอล้วนนี่อืม มีปลาดนิดหน่อยอาจจะมีอยู่แล้ว มือสองเนาะแต่ให้จะได้งานแบบนี้ สวยพี่ ยี่ห้ออะไรก็มา แต่อันนี้ของเออ เดิมๆสวย ใยเหล็กคลักกันใส่นะใยเหล็กคลักกันจ้าลูกค้าค่ะ เซ็กซี่อย่างนี้ก็มาจ้ะ ผสมกันลูกค้าไปเลือกขายเองตัวนี้อาจจะได้สามร้อยกว่าตัว จ้ะ เพราะว่าถ้ากางเกงยีน ถ้ากางเกงยีนได้ประมาณสองร้อยก็ตัวกว่าแล้วแต่อันนี้เป็นกระโปรงไง อืม อาจจะได้สามร้อยกว่าตัวอะไรได้ เดี๋ยวให้น้องนับดูนะคะแจ้งจำนวนลูกค้าให้ถูกต้อง อาจจะได้เฉลี่ยตกตัวตกกระสอบละเท่าไร นะคะอืม กระสอบแล้วก็ละกี่ตัวอะไรอย่างนี้เออ เนี่ยกระตอนลินลินนั่นก็มาเนี่ย สไตล์สวย แบรนด์อะไร นี่แบรนด์ ซี เค ไม่ใช่ นี่ สวยแล้วก็เดี๋ยวเล่นไปเป็นไปซาร่าให้ ถ้าไม่ชอบซาร่าก็แจ้งได้ อ๋อลืมลูกเอ้ยอันนี้มีกังมีเออ มีปลายกระโปรงอะ แหมกับปลายกระโปรงยีนนี่มีแต่ ฮะ มี ควรจะซื้อมานิดหน่อยหมดแล้วแล้วมั้ง ปลายกระโปรงยีนมี กระโปรงยีนล้วนมี เนี่ยสวย เล็ก อันนี้ใหญ่ ใส่ สามหก คลักกันอย่างนี้แหละลูกค้า จ้ะ คลักใส่อย่างนี้แหละโอเค นะคะ อ่าลูกค้า ซี เอฟ ได้นะจ้ะเดี๋ยวถัดมา inbox ได้ แต่ตอนนี้แม่ไม่มีสต็อกเยอะ มีแค่ประมาณห้าลูกเท่านั้นนะคะที่มีสต็อกให้ ก็สอบรีวิวลูกค้าสมัคร ซี เอฟ ได้จ้ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทัก inbox มาได้นะคะแม่ริปรีทำไปฟรีให้ลูกรีวิวนะอ่าริปรีทำไปฟรีให้จ้ะ ราคาเท่ากันจ้ะพี่แล้วเราพิมพ์ไปยัง สวัสดีลูกค้าค่ะใหม่ๆด้วยนะคะ ไปพิมพ์ราคาให้ลูกค้าด้วย โอ้โห อันนี้มันค้างอย่างนี้อีรา อืมไม่ใช่นี่เขาทำอย่างนี้ สวยสไตล์เป๊กด้วย พิมพ์ราคาให้แม่ด้วยพอ สวย นะ เนื้อผ้ากระต้นก็สวยนะกระต้นล้วนอ่ะ กระต้นก็ กระต้นก็ผสมดินนิน หิวขาวอ่ะลูก <laughs> ผัดมาม่า ผัดมาม่ากินนะ นะแต่ไปผัดมาม่ากิน หอมมาม่า อืม ผัดมีเนื้อไหมผัดมาม่ากิน
รีวิวฟรีได้ไหม
ใช่รีวิวรีฟรีค่ะพ่อ
ร้อยโลอ่ะ
อืมช่วยพิมพ์ราคาให้แม่ด้วย
ได้ได้โอ้โหโอ้สวยมากไหม
ค่ะ สวย ผสมกันมา โอ้ยใหญ่ ให้แหลกอย่างนี้แหละพอเอ้ยผสมผสมกันกางเกงยีนก็เหมือนกันนั่น
ตามต้นยานะลูกค้าไม่กำลังที่
แต่เกาหลี แต่เกาหลีอุ้ยอีราเอ้ย
ทางก็สวย
อีรานี่ ไม่รู้จักสังขาเลย อืม
เป็นเพลง
เออสวยมากเนี่ย อันนั้นก็เหมือนกัน เอออีรานี่ ตายแล้วเนี่ยสไตล์เขาอะเห็นไหมอันนี้สวยมาก เขาชอบมากตัวนี้ นะอืม โอ้ตายแล้ว ต่อโอเคมา เยอะพอได้ อาจจะได้สามร้อยกว่าแล้วมั้ง
ประมาณแจ็คเก็ตยีนเลย
ได้ ไม่กางเกงยีนล้วนก็
แจ็คเก็ตยีน
กางเกงยีนก็สองร้อยเออ
อ่าน่าจะสองร้อยห้าได้อยู่
สองร้อยใกล้ๆสามร้อยนั่น
ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนับดูอีกทีต่อ มา โอ้ตายแล้วคน
มีกี่ตัวแม่
คนตีลังเนี่ย
แม่มีกี่ตัวลูกค้าลูกค้าเพิ่มมาร้อยตัว
ไม่รู้ อ่ะยาวยาวเออเคี้ยวเคี้ยวไม่ใส่ให้ลูกค้าดูเลยไม่ใส่อย่างนี้
ลูกค้าร้อยกิโลลูกค้า
มาเอาหนูออกมา
เออ ลิก ตับให้หมดเลยเลย มันเยอะๆหน่อย ไม้ไม้
สวัสดี สวัสดีลูกค้าข่าวมาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีจ้า นี่ค่ะ กระโปรงยีนนะจ้ะ ยาวรวมสั้นมาเอาสั้นมาเร็วๆอ่ะผสมกันให้ลูกค้าดูจ้ะ
อืม
สั้นมาก่อนจ้ะ สวยค่ะ อ่า นี่ลูกค้า ยาวสั้นรวมกัน
ร้อยกิโลลูกค้า
คลับกันมาลูกคลับกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไหลไปอีกทีนะ
ยาวสั้นคลุมเออ
มา
สวย
ตามมา สั่นมาสั่นมา
นี่ค่ะ สั้น
อืม สั่นร่มยาวคุณลูกค้า
สวย จ้ะ ใช่
สั่นก็ใครได้นะ
สั้นยาวรวมกัน
สั่นก็ใครดี
ราคาดีนูมีแฮลูกนะ จ้ะ กระสอบรีวิวนูรีดฟรีทำไฟให้ฟรี
โอเค
จ้ะ กระสอบรีวิวนูทำไฟให้ฟรีรีดให้ฟรีนะทำปลาอย่างนี้ยังสะอาดให้
โอ้โห โอ้โห
ลูกค้าทำปลาอย่างนี้สะอาดให้
แคมไหมแคมไหม
จ้ะสีสวยค่ะพี่สีสวย ถ้าอยากได้กระโปรงเอ่อกระต้นล้วนก็มีน
พา พา
กระโปรงก็ก็ก็
ก็มี
กระต้นล้วนก็มีจ้ะลูกค้า
อ่า
มีสั้นรวมยาวเหมือนกันจ้ะลูกค้า
แล้วก็มียาวลุย
จ้ะ เออ นะคะ ยาวรวมสั้นอย่างนี้ก็มีจ้ะสวย ลูกค้าชอบสเปคไหน inbox มาได้มีตั้งกระโปรงยีนมีแต่กระโปรงกระตนมีหมดเลยจ้ะลูกค้าคะยานั้นลูกค้าทัก inbox ราคาดีนะคะลูกค้าขาจ้ะช่วงนี้มีโปรราคาพิเศษมากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ
โรริส
อ่าโปรรีดฟรีทำไปฟรีเฉพาะกระโปรงยีนนะเฉพาะกระโปรงยีนลูกค้า
โอเค
สินค้าอื่นไม่ได้จ้ะแล้วก็เฉพาะลูกรีวิวด้วยจ้ะกระสอบไม่ก็ไม่ได้นะอ่ะอยากได้โปรรีดฟรีทำไปให้ฟรีอย่างนี้เอากระสอบรีวิวถ้าลูกค้าไม่ไอโปรรีดฟรีทำไปฟรีเอากระสอบไม่ได้ตามใจแต่ราคาไม่ลดนะคะจ้ะราคานี้จ้ะพิมพ์ในนับเพจไปแล้วรีวิวแอบได้โอเคลูกค้าท่านใดสนใจก็ทัก
ตามรีวิว
inbox ได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะ